โอเคครับเก็บของนะพี่น้อง เดี๋ยว ถอดสายไฟน้องเอิร์ธ ถอดสายไฟเก็บก่อน เดี๋ยวจะเก็บ นะ
ใช่เวลาบางทาง
โอ้โหพี่บ่าวสมุนเต็มหลังเลยน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อวะคือว่า
ไป อันมีสว่านตะกี้ ตู้เปิงตัวสว่านเจาะสว่านงานด้วยนะ ยี่
หมอ
เปิงเลย เดี๋ยวเราเก็บเครื่องมือก่อน ใส่เอาสว่านมันใส่ก่อน มันยังไม่ได้ใส่
บ่มา
อยู่บน สว่านอันใหม่นี่ใช้ดีมาก แบตอึดเลย เพราะแบตมันลูกใหญ่ ไป ท่าน อย่าถึงไหม ถึงไหมไม่ถึงหนัก ถึงไหมถึงไหม น่าจะเข้าไม่ได้นะท่าน อาจจะต้องได้ฝากคุณพ่อไว้ เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ บางส่วนเอากลับไปซ่อมสว่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์ตัวนี้นะเอาไปกลับไปซ่อมสว่าน โอเค ดีว่าสว่านอยู่บ้านมันเสียตัวหนึ่งเนาะ ตัวที่ผมซื้อใหม่นะ ก็เลยว่าจะเอากลับ เอาเครื่องมือกลับบางส่วนนะ เพื่อที่จะซ่อม คุณพ่อเพิ่งเอาสายไฟออกเลยก็ได้เด้อตอนเช้าอันตัวเป็นม้วนนะ ตัวเป็นมุนๆนะ เด็กๆทำอะไรอยู่ ลุงจะกลับแล้วหนูไม่มีเน็ตแล้วนะ
ดูอะไรก็ไม่รู้
หนูไม่มีเน็ตแล้วลุงกลับแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ 50 ล้าน
ไม่ได้ดูแล้วแหละ
ลุงมาค่อยเล่นนะเน็ตพรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่า โอเคพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วเนาะ อย่าขาดเรียนบ่อยนะลูก ไปแล้วบ๊ายบาย นั่นนั่นต่อหน้าต่อตาเลยนะ มันไปขโมยลูกใครมานี่ นี่ขโมยลูก
ลูกเอาหน่อยสิลูก
ขโมยลูกขโมยลูก
ลูกเขา
นี่ทุกท่าน จับขโมยได้หนึ่งตัว
เอาไปให้แม่เขาแล้ว
นี่ ไปขโมยลูกใครมา
เอามาเป็นลูกแล้วเห็นไหมล่ะ
ขโมยลูก
เดี๋ยวไปคืนเขา
ไอ้ดำมันขโมยลูก
เดี๋ยวไปคืนเขา
<laughs> ไป เดินทางกลับ ท่านผู้ชม ไปซ่อมสว่านเครื่องนั้นก่อน เผื่อได้ใช้งาน
บ้านเราไงเป็น
ไม่เอาลงก่อนพรุ่งนี้ก็ยังไม่นี่ดอก
3 วันตัว
ฮะ
3-4 วัน
เดี๋ยว
ผมก็แตก อีก3-4 วันไปดังไป
โอ้ยจ้ามตัวกดจับเลย อ่ะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านเลยนะ ก็ยืนรอ อะไรไม่รู้นี่สิ เวลาก็5 โมง4-5 โมงแล้วทำแล้ว
เช็ดกล้องเช็ดกล้อง
โอเคเรียบร้อยปะ
อย่าเช็ดตามมันนะก่อนเลย
ทำไมเหรออิจฉาเหรอ
มันโดนเอ้ย
ย่า
โอ้ลามเลยลามปามเลย
พี่บ่าวบอกลำบากเสาไฟอยู่บ้านอีกแล้ว
เออโดน
อ๋อไฟตกๆนะพี่บ่าวแน่นอนใช่ไหม
อ่า
ที่ไฟตกบ่อยๆนะ
น่าสงสารเขานะบางทีก็เห็นใจเขาอยู่
ไม่เกิดไปทำหน้าถ้าเกิดไปทำหน้าเกิดไปปอนนะ
เหรอ
เออ
คนอื่นเขาก็ไม่เห็นนะมีพี่บ่าวเห็นอยู่
เนี่ย
ไปละ
คนเดียว
เขาจ้องอยู่ตลอดไง
ด้วย
ไปเดินทางกลับทุกคน
ได้ครับ ไปเดี๋ยว ก็ตรงนี้ก็มี
ทุกท่านเดินทางกลับ
เราก็บอก
ฝาก
ได้เนี่ย
พรุ่งนี้ก็บล็อกเนาะ
ตกแต่งแล้วยัง
ฝากไว้ตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ
บอกก่อ